Nihongo
โคตรง่าย
มาแล้วครับถึงเวลาของ Nihongo โคตรง่าย ง่ายโคตรๆวันนี้จะเรียนรู้คำว่าอะไรดียังไงดีฮะ
วันนี้เหรอไหนๆเราก็มาที่ญี่ปุ่นแล้วใช่ไหม
ไม่勉強する
เราก็อยากจะรู้จักกับคนญี่ปุ่นอย่างเงี้ย เวลาที่เราเจอคนญี่ปุ่น แล้วเราจะทักทายเขาว่ายังไง
อันนี้คือเจอกันครั้งแรกเลยนะ
はじめまして
はじめまして
そう
はじめまして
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 มันแปลว่า
ยินดี
ยินดีที่ได้รู้จัก
โอ้ my name
ไม่แน่
ชื่อผมเองจากเสร็จแล้วพอทักทายฮาจิเมะมาชิเตะแล้วยังไงต่อ
はじめまして京香です
อ๋อ
はじめまして miki です
อ๋อはじめましてจักです
はじめまして miki です
เออ
ได้รู้จัก
โอ้
京香ค่ะ
อันนี้คือการแนะนำชื่อ แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะถามชื่อเขาล่ะ เฮ้ย ว่าชื่ออะไรต้องถามว่าอะไรครับ
お名前は何ですか
จักครับจักเดส
จักรจักรจี
ที่ลองถาม miki ดูสิฮะ
miki お名前は何ですか
miki อุ้งอุ้งです
โอお名前は何ですか
お名前は京香かインディダラ
ยินดีที่ได้รู้จัก
ยินดีที่ได้รู้จัก เคียวกะค่ะ
เคียวกะค่ะ โอ้ที่เราได้เรียนรู้แล้วนะโอ้ยากไหมฮะ
難しい長いね
คิดไปเองทีนี้เรามาลองแนะนำตัวกันทีละคนดีกว่านะฮะฮาจิเมะมาชิเตะจักจักจีเดส
はじめまして miki อุ้งอุ้งです
ยินดีที่ได้รู้จักเคียวกะค่ะ
เอาละเราได้เรียนรู้ทักทายกันแล้วนะฮะ รับรองว่าคราวนี้มาญี่ปุ่นสบาย แนะนำตัวให้คนญี่ปุ่นได้แล้ว
バッチリオッケー
แต่ครั้งหน้าจะสอนอะไรติดตามได้ใน Nihongo
โคตรง่ายเย้
วันนี้ไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย
初対面の人にね、はい、いいのかなって。
สอนเลยนะ
オッケー。
อืมโอเค
ยินดีที่
ยินดีที่ได้รู้จัก
ยินดีที่ได้รู้จัก
โอ้はじめまして。